ครับก็จะเล่นมากก็น่าจะติดลิขสิทธิ์ไปแล้วล่ะ จริงๆอยากจะทำอะไรที่มันไม่อยากจะ ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ที่เล่นให้ดูเมื่อกี้ก็เป็นคลิปของ G3 ในยุคนั้นก็น่าจะเป็นอิริกจอห์นสันแล้วก็อะไรอะ สตีฟไวใช่ไหม แล้วก็พอลกิลเบิร์ตใช่ไหม ผมผมจำไม่ได้นะฮะว่า G3 มันมีหลายชุดนะหลายรุ่นนะครับ ไม่รู้ใครนะใครจำได้ก็ช่วยบอกทีนะ แต่ว่ามีอิริกจอห์นสันแน่นอนละและเพลงที่เปิดตัวให้อิริกจอห์นสันได้โด่งดังไปทั่วโลกก็น่าจะสองเพลงนะครับ ก็คือ Cliff of Dover นะ Cliffs of Dover แล้วก็อีกเพลงนึงก็คือ Manhattan นะครับ เขาน่าจะทดสายเล่นนะเพราะว่าหลายเพลงเนี่ยคีย์มันสลับไปสลับมานะครับ ฟังอีกเพลงหนึ่ง East West นะเป็น feel ของเสียงเปิดแต่ว่า แกะแล้วเป็น ติดแฟลต นะ อย่าง Manhattan นะ ซาวเสียงแล้วน่าน่าจะเป็นคีย์เสียงเปิดนะฮะ แต่พอไปฟัง มันน่าจะเป็น E flat เป็นงั้นไปบางคนก็ไปเล่นกันตามแถบตามอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมให้ดู ท่อนเมื่อกี้นะฮะ เทพมาก จริงๆลักษณะการเล่นแบบนี้เป็น country rock นะฮะ ก็คีย์ G ฮะ แต่เขาจะ open string ตัวหนึ่ง นะ เหมือนตั้งสายนี่แหละ เปิดสายสาม นะ เป็น shuffle โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก ผมเล่นเหลือแค่นี้แล้วฮะ <laughs> เมื่อตอนออกมาใหม่ๆว่าร่วมยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะก็เล่นจนหมดเพลงแล้วก็ทำลง YouTube ไปหลายรอบแล้วก็ลบทิ้งไปบ้างอะไรไปบ้างยังเหลือไอ้คลิปที่เมื่อประมาณสักอะไรนะมันบอกว่าห้าปีหรือสิบสองปีแล้วผมจำไม่ได้ละ เหลืออยู่อันเดียวนั่นนะที่เป็นอันเก่าๆนะครับ เขาทำผมไม่รู้นะในแท็บเป็นยังไงนะฮะแต่ผมก็เล่นก่อนที่แท็บมันจะออกมาด้วยซ้ำนะครับ เพื่อนเขาเห็นผมเล่นเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงเล่นมั่วนี่หว่า ไม่ไม่เป็นไรผมมั่ว เพื่อนก็บอกว่ามึงมาเอาแท็บที่กู กูติดต่อกับอิริกจอห์นสันติดต่อกับทางนู้นอยู่ เพื่อนก็พูดตรงๆนะครับด้วยความ สงสารเราเห็นเรามั่ว <laughs> ผมก็มั่วของผมมาเรื่อยนะครับ เพื่อนก็บอกว่ากูคุยกันนี่อยู่ผมก็โชว์อีเมลให้ดูในสมัยนั้น เอ็ม เอส เอ็น นะครับ เขาบอกได้แท็บมาโดยตรงจากจากทางฝั่งนู้นเลยแต่ไม่รู้ว่าอิริกจอห์นสันเขียนพอกิเบิร์ตเขียนหรือเปล่าในสมัยรุ่น G T กำลังดังๆนะฮะ แต่เพื่อนคนนั้นเก่งมาก <laughs> เก่งสุดๆนะ เก่งกว่าผมสาม สามช่วงตัวนะ อ่ะมาดู มันจะเป็นตื้อดึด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 ฮะ นะครับเล่นประมาณนี้นะเป็นเทคนิคโบราณแล้วไม่ใช่ของใหม่นะ ของพวกสายคันทรีร็อกของอเมริกันเขานะฮะ hybrid picking เล่นลักษณะแบบคล้ายๆ chicken ออก chicken picking นิดๆนะฮะก็ไปดูพวกอันเบิร์ตลีไปดูพวกอะไรนะ